นี่ยายแหววพามาหมกเห็ดลวกเด้อจ้าเด้อ ยายแหววได้เห็ดลวกมาจากข้างบ้าน เห็ดลวกยายแหววจะไปซอยเป็นหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนนะจ้ะ ตำพริกกับหอมแดงใส่จ้ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะ ระวังเค็มหมกเห็ด น้ำปลาหน่อยหนึ่ง ตาลหน่อยหนึ่งจ้ะ ผงนัวหน่อยหนึ่งจ้ะ ข้าวคั่วจ้ะ ใส่ข้าวคั่วจั่งหอมเด้อจ้ะเด้อ ใบแมงลักจ้ะ คนให้เข้ากันจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ยายแหววจะพาไปหมกใบตองนี่จ้า สุกแล้วเด้อจ้า หมกเห็ดลวกยายแหวว หอมคือหยังนี่จ้ะ ยายแหววสิเปิดให้เบิ่งเด้อบัดนี้ มา หมกเห็ดลวกจ้า